สวัสดีครับ ผมนัดจากช่องนัด ISUZU นะ สวัสดีปีใหม่ 2565 นะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของต้นปี 2565 นะครับ ก็เลยจะพาทุกคนนะครับไปดู 4 ล้อใหญ่ NLR 130 4 ล้อใหญ่ไม่ติดเวลาขายดีที่สุดนะครับ คิดถึง NLR 130 ไม่ว่าจะใส่ตู้ใส่คอกคิดถึงเซลนัดจากช่องนัด ISUZU สมุทรปราการนะครับ 3 คันที่ผมจะพาไปดูนะครับ สเปคใกล้เคียงกันทั้ง 3 คันเป็นตู้ทึบขนาด 2 บานนะฮะ ใช้โปรโมชั่นดาว 59,000 พร้อมขับฟรี 90 วันนะครับผ่อนนานได้ถึง 72 งวดนะฮะ 59,000 เนี่ยผมจดทะเบียนให้นะฮะลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับ 59,000 เนี่ยจบครบทุกอย่างกับเซลนัทนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเซลนัทแล้ว ถ้าไฟแนนซ์ผ่านก็รับรถตามนี้เลยนะครับ ทั้ง 2 คันนี้นะครับใช้โปร 59,000 นะครับสเปคเดียวกันเลย เพราะว่าเป็นลูกค้ารายเดียวกันนะฮะเป็นลูกค้าเจ้าเดียวกันนะครับ ใช้เงินดาว 59,000 ทั้ง 2 คันนี้เลยนะครับ สเปคความสูงอยู่ที่2เมตร10ความยาวอยู่ที่3เมตร20นะ ความกว้างอยู่ที่เมตร90เป็นตู้ทึบขนาด 2 บานนะ ใช้โปร 59,000 ผ่อน 72 งวด ขับฟรี 90 วัน ส่วนอีก 1 คันนะครับ เป็น NLR 130 คันนี้สเปคคุ้มหน่อยนะฮะ ลูกค้าต้องการความสูงขนาด2เมตร50ความยาว3เมตร30ความกว้างอยู่ที่เมตร90กว้างในเลยนะเมตร90เนี่ย สเปคก็แบบนี้เลยนะ ก็ได้ครับ ทั้ง 3 คันเป็นป้ายจดเป็นป้ายเขียวไม่ติดเวลานะฮะ วิ่งได้ทั้งวันทั้งคืนเลย สำหรับโปรโมชั่นดาว 59,000 ณวันนี้นะ ทางไฟแนนซ์ยังไม่แจ้งว่าทำการตอบโปรโมชั่นดาว 59,000 เหมือนเดิมหรือเปล่านะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจช่วงนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร 0820867474 กับเซลนัทได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าณวันนี้นะครับยังรับจอง 59,000 ได้นะครับผ่อนนานได้ถึง 72 งวด แล้วก็แถมยังขับฟรีอีก 90 วันด้วยนะครับสำหรับ NLR คันนี้นะฮะเป็น NLR ที่ทำตู้สูงกว่า 2 คันเมื่อสักครู่นะครับ สูง2เมตร50นะ ความยาว3เมตร30ความกว้างอยู่ที่เมตร90ในนะฮะ เป็นตู้ทึบขนาด 2 บานเหมือนกัน ภายนอกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับทำสีแบบนี้เลยภายในก็เป็นเหล็กซิงค์ปกติเหมือนทุกๆคันนะ แต่คันนี้มีความพิเศษตรงนี้นะครับก็คือคันนี้ทำการเปลี่ยนสีนะแข่งกันมอเตอร์ไซค์ส่วนมากเราจะเห็นเป็นสีขาวแดงเนาะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าต้องการเป็นสีน้ำเงินขาวบ้างนะก็ทำได้นะครับเราจะเอาสีอะไรก็ได้ครับตรงนี้ไม่ว่าอะไรแต่ต้องมีทุกคันนะฮะหมายความว่าไม่ต้องกลัวครับทางเราทำทุกคันนะไม่ว่าจะเป็นเหล็กกลมแบบนี้หรือเหล็กพับนะครับแต่ก็ตามที่กฎหมายกำหนดเช่นกันนะฮะทำสีได้ครับอย่างเช่นคันนี้ลูกค้าไม่ต้องการสีแดงขาวนะฮะต้องการสีน้ำเงินขาวก็ทำให้แบบนี้ทั้งคันเลย ขนาดความยาวของตู้นี่เลยประมาณนี้เลยนะชอบแบบนี้ก็ซื้อแบบนี้นะยังไงก็คุ้มค่ากว่ารถกระบะอยู่แล้วครับเพราะว่า NLR ใส่ตู้ทึบแบบนี้นะครับเทียบเท่ารถกระบะ2คันเลยนะ เดิมๆแบบนี้นะครับบรรทุกสินค้าได้ประมาณ2ตันครึ่งนะครับน้ำหนักนะแต่ถ้าลูกค้าต้องการจำนวนของสินค้าเยอะๆอันนี้คุ้มค่าเลยครับไม่เน้นน้ำหนักอ่ะคุ้มเลยนะครับเทียบเท่ารถกระบะ2คันเลยโอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ NLR 130 ผมเซลนัทจากช่องนัท ISUZU ยินดีขายทุกกรณีนะสเปคตู้สเปคกระบะขอให้แจ้งมานะครับเราขายทุกแบบนะฮะบริการส่งรถนอกสถานที่ได้ทั่วประเทศนะครับฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ดำเนินการจดทะเบียนให้ฟรีด้วยเป็นป้ายเขียวไม่ติดเวลาลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยจ่าย 59,000 ก็ขับรถออกไปได้เลยหากลูกค้าท่านใดที่ต้องการดาวมากกว่านี้ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับเดี๋ยวผมคิดแคมเปญให้ว่าถ้าดาวมากกว่า 59,000 ผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะตรงนี้ตามที่ลูกค้าสะดวกนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนัดจากช่องนาย ISUZU ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ดูคลิปแรกของต้นปีนะครับฝากติดตามกันด้วยนะฮะหากลูกค้าท่านใดที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แวะเข้ามาดูและเพิ่งเจอนะฮะฝากกดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจท่านจะได้เห็นแนวทางในการซื้อรถ บรรทุกใหญ่รถขนาดเล็กกระบะต่างๆจากช่องนัด ISUZU วันนี้ผมนัดจากช่องนัด ISUZU ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ